นี่ เป็นวัชพืชของสวนเฮาเนาะ ก็คือจริงๆ มันก็เป็นแนวกินได้ล่ะ แต่ว่าเฮาบ่ได้อยากให้มัน เฮาบ่ได้อยากจะเก็บไว้นะจ๊ะ แต่พอเกิดมากินได้ ก็คือเป็นของแซ่บของอร่อยของชาวอีสานเลยจ้ะ บ่รู้ว่าภาษากลางเขาเอิ้นอิหยัง แต่ว่าภาษาอีสานเขาเอิ้นว่าอิหยังเกาะ เอา มันก็หายไปจากหัว เดี๋ยว ผักอิหยัง <laughs> ทุกคนผู้ใดฮู้คอมเมนต์มาแหน่ มันคืออิหยังเกาะ โอ้ย หือ ว่าสิพามาเก็บอย่างดีลืมชื่อ ไปจ้า ไปเก็บต่อ เดี๋ยวคิดออกสิเว้าเนาะ เดี๋ยวถ้ามัดคิดออกมาสิเว้า เขาเอิ้นผักอิหยังเนาะ ตาย เปิดคลิปมาแล้วจั่งใดคือลืม พ่อแม่พี่น้อง <coughs> เดี๋ยว ผักอิหยัง ลืมชื่อ พอได้เก็บแล้วก็มันมือเด้ เต็มอยู่ ผักอิหยังน้อ โอ้ย สมอง อันนี้ก็ค่อนไปทางแก่แล้ว แต่ก็พอเลือกได้อยู่ พอได้อยู่จ้ะ เอ๊ะ ผักตำนิล บ่แม่นนะ บ่แม่นผักตำนิล ผักอิหยังวะ โอ้ ตายแล้ว เซา เซา เซาคิด เก็บ <laughs> คิดออกแล้วจั่งเว้า โอ้ย แต่เจ็บหัว ผักแป้นติ เดี๋ยว โอ้ ส้มผักเสี้ยน ผักเสี้ยน จ้า ผักเสี้ยน ผักเสี้ยน โอ้ย ลืม ผู้ลางคนเพิ่นปลูกพุ้นเด้นี่ แต่ว่าอันนี้มันเกิดอยู่ในสวนทุเรียนเฮา เฮาบ่ได้ตั้งใจปลูก แต่ว่ามันเกิด เฮาก็เก็บไปคั้นทำผักดอง เสียงไผ โอ้ย ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ขนาดสิ 6 โมงแล้วนะ ยังมาฮ้อนคักฮ้อนแน่ บ่อยากสิพากย์ ไป ต่อ ย่างหาจ้ะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ปลูกเนาะ เฮาก็สิบ่ฮู้ว่ามันอยู่มุมใดแก่ใด นี่ สวยๆ นี่ อ่อนๆ คันเป็นดอกจั่งซี้ เฮาก็เด็ดถิ่มไปก่อน มันสิแก่เร็ว เด็ดถิ่มไป เด็ดเอาแต่ยอด นี่ๆๆ เดี๋ยวคลิปหน้ามาสิพามาเก็บผักโขม ผักโขมก็เกิด แต่ว่าตอนนี้หาเก็บผักเสี้ยนก่อน ยายอยู่ขับถีบ เฮาบ่ได้ตั้งใจปลูก เทิงถ่าย เทิงอันเด็ด มุมกล้องก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ะ โอ้ย ต้นนี้มันงามคัก นี่เนาะจ้ะ เก็บเลย อ่อนๆ ทั้งถ่ายทั้งถือกล้องผู้เดียวนะ กล้องกับกล้องมือถือต่างหากเด้ ดูนี่ ถ้าสมมุติว่ามื้อหนึ่งเฮ็ดคลิปไป มีคนเบิ่งอีหลีกะสิลงทุนซื้อกล้อง ซื้อขาตั้งกล้องดีๆ อยู่ดอกจ้า โอ้ย เก็บมันๆ ต้นมันก็สิคิวๆ แหน่เด้ แต่ว่าบัดคั้นส้มออกมาแล้วแซ่บแซ่บเด้อจ้า ยิ่งถ้ากินกับขนมเส้น ขนมเส้นตำบักหุ่งซะละ มุมกล้องค่ะ โอ้ยเนาะ เก็บเลย หลายเติบอยู่เด้ ต่อจ้า หนึ่งต้นอวบๆ ไป แม่ม ต้นนี้คือเป็นจั่งซี้ ผักเสี้ยนงาม ทุเรียนบ่รอด แม่ม พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย คือตะเหลือโตนพ่อฉันแท้ คือตะเหลือโตนพ่อข่อยแท้ ปลูกทุเรียนได้ผักเสี้ยน โอ้ย ผักเสี้ยนบ่เกิด โอ้ ทุเรียนบ่เกิด ทุเรียนบ่ติด แต่เหลือโตนลาวแท้ จั่งซี้ล่ะเฮ็ดสวน ไผว่ามันบ่เสี่ยง มันก็เสี่ยงคือกันล่ะ เสี่ยงสิตาย เสี่ยงสิเกิด เสี่ยงสิรอดบ่รอด ถ้ามันบ่รอดก็ปลูกใหม่ ลงทุนใหม่คือกัน สวนทุเรียนพ่อข่อยนี่ สองรอบแล้วเด้นี่ รอบที่สองเด้นี่ ลงทุนแต่ละรอบก็เบิดหลายหมื่นคือกัน เสียงก็เป็นหวัด ไปจ้ะ ตอนนี้รู้สึกว่าหญ้าสิงามกว่าทุเรียน หญ้าทุกชนิด งามเบิด ยกเว้นทุเรียน <laughs> แต่ใครว่ามันติด <coughs> มันติดก็โอเคแล้วล่ะ มาเคลียร์ๆ โอ้พี่ งามว่างามเบิดซุอย่าง ยกเว้นทุเรียน <laughs> ทุเรียนมึงเฮ็ดกอดตอดอยู่สู นี่จ้า เก็บเบิดแล้ว เฮาเก็บมากองไว้ ใส่ตะกร้าเลย ก็สรุปว่าได้ตะกร้าหนึ่ง เอามาเล็มเอาอยู่นี่อีกจักหน่อย ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ไปพอแล้ว พอแล้ว นี่จ้า ผลงาน ได้ตะกร้าหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะจ้า ตะเว็นก็กำลังสิตกแล้ว สวัสดีค่ะ